ที่แม่จะเก็บบู๊ดูดิจ็บนาทิมพี่น้องเอ้ยมาพอกันช่วงนี้อากาศไอ้ตเตอ,อาทิตย์ลงเร็วนะคะทุกคน En Prado Pradohet. Så mycket. Oho. Det. Så det. ุหลาดมเบียนเบเร่ซฟรชเดนัิสกุหลาดสวยจริงๆทุกคนขาดูโอ้โหขาอวบมาก งอมเลยค่ะทุกคนสเต๊ะอื้อ mm. mm hmm. ืสุนสวยดเตียงให เดี๋ยวเอาเอานิกแล้วนะดอกไงแห้งอ้ยดอกไหมเห็นดองเลยงเดี๋ยวแม่ให้ดูค่ะโอ้โหดูดอกนี่แม่ เดี๋ยวต้องมาให้ฟื้ดอ่ะวัดูขันโกรก่ะสายแล้วต้องไปรับเก็บตรงนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนจ้ะอือหือว้าเดี๋ยวรถมาคุนขมาหมานขังทาง้างขากคักเหมเฟ้ง ทุกคนจ้ะดูค่ะดอกไม้เลยมีเฮ้ยอลิโอปะเฮ้ยขอลาสเฮ้ยยี่มิกิฟินละขนาดนั้นโซเฮทอสมว้าวสู้เฮ้ยึงวยงามจ้ะ Wo oh, ist so schwer, das muss der ist so muster. Okay. Wow. wow. Den ist perfekt. Helt perfekt. So. Ich mag... mm -hmm. so. Ja. Mm -hmm. in. Mm -hmm. Den till. Ja. ist So. Das packen. Ja. Mm -hmm. oh, so. Cool. So. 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 Und So. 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 าทุกคนเบบี้คอยอยู่หวานจ้าทุกคนว้าวหนักมากเลยคุณล้วบอกไม่ใช่ไม่ใช่นะที่เดี๋ยวดมคอมแม่มาแล้วทุกคนแปลว่ามาแล้วโซเจอเก่งแล้ว Åh, att okay. jag gick. Kolla, kolla, baby. Kolla. Åh, oh, så söt. Kan mamma få den? Man ska klippa fötterna först. Ge mamma den. Hon ska ta bort... Ah, Den du kan behålla. Mm. Den mm. du kan behålla. Ge den, den kan behålla. Den, ja, den, den, den. den, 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 den. Den kan, kan jag ge till pappi. Ta den. Han vill plocka. <laughs> Han vill plocka, åh. Kom igen då, ta i. Oj, oj, oj. Ja, jättefina. Be domarna se, fina två stycken där också. jag såg också det. Dom de, ska ta dom också. Ja, dom är I need the baby Little babies. Today. Little babies. Uh, baby. Mm. Ba. Ba, baby. Ba. Come in.